อ่าโอเค
บ่เห็นเต้นแล้วนะวะ
เดี๋ยวไม่คิดใหม่ไป
กูเตี่ยวมาหันเต้น
แม่แม่ทายไว้ล่ะ
อืมแม่
ตรง
บางทีมาเต้นอันนี้เต้น
แม่ เออยายฐานหลักแกไปเต้นนะ
อือหือ
สนุกสนานไงเป็นไรอ่ะ
ยายฐานแม่
นึกว่ากิน
ปีแม่
น้ำขาวแล้ว
นานๆนานๆที
กินอย่างสักอย่างอะเต้นแบบ
โอ้ยอย่างแม่ไม่ต้องกินอ่ะ ก็เต้นได้แม่เขาอ่ะแค่เพลงมาน่ะขาก็ขยับแล้ว ขอให้เพลงถูกใจเถอะ <laughs> แต่ถ้าเพลงไม่ถูกใจนั่งนิ่งเลยนะ ตั้งนึกในใจด้วยนะเพลงอะไรของมันวะ
อืม
แต่ถ้าเพลงถูกใจแล้วไม่ต้องดึงไม่ต้องเรียกเดี๋ยวลุกเอง
อยู่ไปเอง ม่วนเนาะ
อะ
ม่วนเราวันนั้นม่วนอยู่ละกลับกี่โมงนะนอน
ม่วนอยู่ เสียงเพลงนั่นกะ ฟังเพลงก็ม่วน
แล้วปกติเปิ้นมาได้จับของขวัญสักกำเลย
พอคนกินเลี้ยงมาได้อะ มันจัก
ว่าไอ้จินอันดาเอวะ
ธรรมดาก็มีความสุขได้แบบง่ายๆสไตล์บ้านๆไม่ต้องหรูหราหมาเห่าหรอก
ไอ้ดินนันดากับ นางพอคนเต้นนั่นไง เกเต้นกับเต้นไอ้ดินอันดา
<laughs> ไอ้
อืมอายก็ มันถูกวันพื้นที่จะไปพอมันเต้นโรงเรียน
เต้นเนี่ยเต้นลงกีฬา
มันเลยวัดอันนั้นกะวันเด็กวันดอกนางก้าของขวัญแหละของขวัญ
เออ
อ๋อ
ว่างๆลองบอกให้เด็กๆเต้น cover ดิเออนะ ฝึกเต้น
อ๋อ
cover แล้วเราก็บันทึกให้
อ๋อวันเด็ก
อืม
แม่เอ้ยเอวะพอนั่นน่ะหลายกลุ่มกันน่ะหอยแม่ยังมีอยู่ก็
อะอย่างก็
หลายกลุ่ม หลายกลุ่มของไอดินน่ะ
หมูแล้วถูกไหมดิ
เอฟ้าพอเวลาครูส่งมา
เขาก็ไอวาเขาก็ดูอยู่แหละ
เผื่อว่ามันได้พอมันลืมมันก็ หรือว่าลบออกไปแล้ว
ไม่ต้องพูดถึงนะ
ก็ได้หยุดแหละได้ทำงานแหละ
อืมไม่รู้
หยุดอังคารพุธ
อืม ก็บ่าย2 โมงแล้วล่ะ กินข้าวตอน บ่ายเขาเปิดให้แต่เขากินแล้วมาเดียวนี่เหมือนกันนะ
อืม
เด็กๆเลิกเรียนกี่โมงนะ4 โมง
อืม
3 โมงปลาย4 โมงอะเดี๋ยวก็3 โมงปลายเดี๋ยวก็4 โมง
ไม่ไปทางไหนมาให้แมวเนี่ยไม่ไปไหนหรอ
ไปไหนวะ อยู่บ้านนี่
อืม หนาวไหมเจ้า
เจ้าไปไหน มาเจ้าสุด ยอดหนาวที่ข้าลูกทั้งเข้าก็
อืม
หนาว
บอก ออนใส่เสื้อแขนยาวได้ลงตีนเนี่ยก่อนนอนน่ะเจ้ามามันจะได้อุ่น
ลูก
ไอ้ที่มันใส่ก่อนน่ะตะคืนน่ะ
ก็จะใส่
บอกมันใส่
ไปใส่เอาข้างใส่มันมาฮอด
ไป กล้องอะมาเป็นแบบนั้นไปป๊อป
เจ้า
ไม่เป็นไรหรอก
ลูกมันเจ้าเขาเอาใส่
มันใช่
มันจะได้ อะอย่างมาสั้น
หัว
ไม่เป็นไร
กล้องแม่
ได้ได้แล้วได้แล้วแม่ได้แล้วเมื่อกี้มันค้างนิดหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวค่อยเอวากลับมาค่อยให้เอวา
ใจดูดิ
ลบไฟล์ขยะแล้ว restart
อืมไอ้ว่ามันล่างขยะนะแล้วก็ อันนี้รีสตาร์ทไหม
เดี๋ยวคราวหน้าน่าจะเปลี่ยนเป็น4 เมกให้เน็ตมันจะได้แรงขึ้น มันจะได้เสถียรหน่อย
มันเห็นหน้าแม่มาชาติแม่บอก
ชัดแล้วชัดแล้วไม่ต้องชัดแล้ว
แต่กี้ชาติกว่าอันนี้มันแบบ
ไม่เป็นไรชัดแล้วพี่ดูอยู่ชัดแล้ว
มันมัวมัวอยู่
กะอันนี้ก็แจ้งจะดีหรือวะ
ชัดแล้วแม่ชัดแล้วได้แล้ว คือ1 เมกอะถ้าสัญญาณนั่นอะมันก็จะปรับเป็นแบบว่า drop ลงนิดหน่อยแต่ว่ามันจะทำให้ลื่นไง
อ๋อ
มันเป็น AI
ที่แม่ชาติแบบแม่ไม่ได้ปิดเครื่องหรอ
อืม มันชุกว่ามันชุกจะไปจ้ะ
ปิดจ้ะ ปิดกะ
บนจะไปกันสักคน
เดี๋ยวจะไปนี่ก็ของอย่างบอกให้ปิดก็คือปิดมันจะได้มานี่
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกเอวาแค่นั้นน่ะจบ
ชาติมันก็ต้องปิดเครื่องแม่แล้วค่อยมาเปิดใหม่เหมือน
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดก็ได้ restart สักรอบหนึ่งวันละครั้ง
มันจะลืมมันจะ เหมือนอันเดียวมันจะแบบเปลี่ยนสักอย่าง ปิดจะเปลี่ยนเนาะ
เสียงนกเยอะเนาะ
อืมนอก เจ้าเจ้าเจ้าตรงนั้นน่ะ
ตอนนี้มะขามไม่มีแล้วเด็กเก็บหมดละ
อืม
อะไรนะที่ขึ้นเยอะเลยนะ ตอนนั้นอะ มะขามใช่ไหมที่ออกเต็มเลย
ลำไย
ลำไยอืม
มะขามไม่มี ไม่ใช่หน้า
ลำไยหมดแล้วเนี่ยเก็บหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
แล้วช่วงหน้าอะไรนะเดือนไหนนะที่เห็ดเปาะจะมาอีก
แม่นเดือนไหนอ่ะเนี่ยเพาะ
หน้าฝนเหรอ
ฮะ
หน้าฝน
ฮะ
เนี่ย
หนาวเหรอ
เดือน เดือนสิงหาเดือนกรกฎากา
กระสิหาวุ่น
เก็บน้ำไยดักเดือนอันเอวาเกินแล้วก็ดักกระดักกระดาอะ
ไปก็ดาว
อือหือ
เออ
ส่วนเห็ดเผาะเดือนไหนแม่เห็ดเผาะ
เออ
หน้าฝน
หน้าฝน
มันก็เฮ็ดฝนออกก็แล้วมาเฮ็ดโคนเฮ็ดโคนเนาะ
แปด
เดือนแปดเนาะ
อร่อย อร่อยมากเลยเห็ดเผาะกินแล้วมันกรุบกรับกรุบกรับเนี่ย
อืม
ทำแป๊บนะสิฮะ
เออ ปีนี้ออกบ่ออกนี่
เก็บมา โชคดีนะชาวบ้านเนี่ยมา ได้กินในของดี
เป็นลังปีก็ออกลังปีก็บ่ออก
เอาหลูกให้โต๊ะออกของเฮ้ยมาโต๊ะออก
อืม
ไอ้นี่ก็อาหาร superfood นะดูใน TikTok ถ้าจำไม่ผิดอะไรไข่ผำไข่ผำอะไรอย่าง
อ๋อเฮ็ดไข่หำเนี่ยแม่นะก็
ไม่ไม่ใช่มันเป็นผักเล็กๆเล็กๆเขียวๆเนี่ยไข่ผำไม่แน่ใจ
นึกบ่ออก
เฮ็ดได้เฮ็ด
เฮ็ดหรือผัก
เขาเป็น superfood เดี๋ยว search ดูก่อนแป๊บนึง
ผักกะ
ไข่ผำอะไรสักอย่าง
อืมไข่หำ อ๋ออาหารผัก
เฮ็ดหำมันใจก็เฮ็ดมังกงเฮ็ดของห้องเฮ็ดของโงก
นี่ไงเปิดฟาร์มเขาเรียกว่าไข่ผำไข่ผำ
ไก่ตัวจริงต้องไพศาล
เดี๋ยวไม่เป็นไรนะผมไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เขาเรียกไข่ผำไข่ผำ
คนต่างจังหวัดไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนี่มันภาษาไทยอันนี้มัน
เนี่ย เนี่ย
สารพัน
คนกรุงเทพ
เนี่ย อะไร
ความว่าที่ค่ะตัดสินใจล้มเลิกกิจการโคนมแล้วก็หันมาเพาะเลี้ยงไข่ผำ
เนี่ย เนี่ย
เป็นพืชจิ๋วแต่สรรพคุณแจ๋วจริงๆนะคะที่ได้มาสร้าง
เป็นพืชจิ๋วแต่สรรพคุณแจ๋วจริงๆเขาเรียกไข่ผำ คุณพ่อคุณแม่น่ามาปลูกนะ มันเป็นพืชจิ๋วอะแม่มันคล้ายๆเหมือนไอ้เนี่ยที่คุณแม่เห็นตามคลองมาเป็นใบเขียวๆเล็กๆๆๆเต็มอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ มันเป็นพืชชนิดหนึ่งอ่ะ
ใบเล็กๆสีเขียวๆที่มันลอย
ที่เล็กๆที่แม่คุณแม่เคยเห็นไหมตามคลองตามที่มันเป็นเขียวๆเขียวๆเล็กๆเต็มเลยแล้วปลาชอบเข้าไปอยู่ข้างใต้มันอ่ะ มันคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะเขาเรียกไข่ผำ นั่นแหละเป็น superfood เลย
กา
ฮะอะไรอย่างวะ
บัวลอยไม่ใช่กา
อืมอันเขียวๆเนี่ยมันขึ้นตามน้ำนะ
ตรงนั้นยังมีอย่างนี้
เขียวๆเล็ก
อันนั้นก็กะวีกะวอน่ะ
ผมว่า
กะวอกะ
อะไรก็
ๆ มันเขาเรียกเขาให้นิยามว่าเป็นพืชอาหารแห่งอนาคตเป็น superfood เลยตอนเนี้ย น่าน่า
ที่เวลาน้ำมัน
น่ามากิน
น้ำมันน้ำน้ำเยอะๆแล้วก็มันจะมีเขียวๆขึ้นมาเลยไหม เออ
เนี่ย superfood ของโลก
อันอย่าง เตากะ
เออมันจะเตาแต่มันเป็นเม็ดไม่เม็ดนะเป็นใบ
เขาเรียกไข่ผำ
คล้ายๆเตาอะแต่มันจะเตานะเตามันกระจักมันหยวมหยวมมันก็อันนี้คือมันมากับติดมือ
เขากำลัง
เขาก็บอกว่า
มันอะไรอย่างก็เขาเรียกว่าอย่างก็
จริง
เนี่ย
อันทางมี
ไผ่
เนี่ยน้ำม
กา ฮะ
ตกใจที่มันก่อนหน้า
นี่
มากินกับเฮา
นี่
ในตัวผักไม้เลย
อันนี้ไงแม่เดี๋ยว
นี่
ในพื้นของ บ่อ
อ่ะ
พ่อนึกออกเลยใช่ไหมเป็นเขียวๆอ่ะเขาเรียกไข่ผำ
เออ เออ สีเขียวเขียวน่ะ
มีประโยชน์มาก
คนกรุงเทพคนฮอกว่าไข่หำเหรอ
ไข่ผำ
ไข่ผำ
ไม่ใช่ไข่หำโอ้
<laughs> ไข่ผำ
ผอพึ่งอ่ะ
ผำ
เออ
ว่าอีปอยห้องว่าอย่างก็กิน
ไข่ก็ไข่ไก่
ห้องว่าเตา
เขาเรียกไข่ผำแต่ถ้าบ้านถ้าจังหวัดพะเยาไม่รู้เรียกไงภาษาเหนือ
เต้า ไม่รู้ จำไม่ได้
มันอาจจะมีอยู่แต่ผมบ่รู้จักชื่อมันบ้านเฮาเขาห้องเรียกว่าเตา
เขาก็เอามาทำอะไรอ่ะ เอามาใส่สลัดก็ได้ทำ
เอามาตำ
แกง ภาคเหนือก็ได้
มาแกงบ้านเฮาไม่กระตำอย่างเดียวแล้ว ถ้าเป็นเตามันกระตำอย่างเดียวเนาะ
แต่อันนี้มันเหมือนกับว่ามันได้ยกมาแบบเตาเลยปอมันเหมือนใบไม้อ่ะ
หม้อยังเป็นไม้
มันคล้ายๆกันแต่น่าจะคนละพันธุ์กัน
อืมคนละสายพันธุ์คนละสายพันธุ์นะปอ
น่าจะคนละสายพันธุ์ แต่มันจะคล้ายๆกัน
มันพอในห้างมาเขา
ตอนนี้กำลังเป็นอาหารยอดนิยมของเกษตรกรคุณพ่อเขาหันมาปลูกขายได้กำไรดี
เออแต่
คนนิยมกินกันเยอะเขาบอกว่ามันเป็นอาหาร
ก่อน
superfood เลย
เออเป็นพัก
น่าจะมีประโยชน์เยอะ
อันหยัง
อย่างก็ที่เขาเก็บมาขายกันนั่นทางใต้พุ่นน่ะบ้านเฮาจะมี
บ่ฮู้
เออใส่ตังตังใจเนาะ
เป็นตัว
อันนี้ตังไหนข้าม
ทางใต้บ้านเฮา
ไม่ครับปลูกกันทุกภาคแล้วเขาขายทั่วโลก
เออเปิ้นนั้น
ต่างชาติเอาของเราไปด้วยเพราะเขาเห็นคุณประโยชน์ไงของเราเพิ่งจะมานั่น
ปูก็ อยู่ในตรงในน้านะแหละ
อืม
มันอยู่ในตรงในน้าในกลางตรงกลางน้านะ
น้ำ ใช่มันอยู่ในน้ำ
อืม
ในน้
ของเราเพิ่งจะ
แต่บ้านเฮาเนี่ย
มาตื่นตัวเรื่องไข่ผำ
ำมันอยู่ในน้ำเหมือนแล้วมันเป็นสีเขียวอ่ะ เหมือนตะไคร่อ่ะแต่ว่ามันกับเหมือนหัวใจอ่ะ แต่มันมีประโยชน์
เราเป็น superfood เหมือน cacao มัทฉะอะไรเงี้ย ของเราก็มีไข่ผำ
พับคือสีเขียวนะคือสีเขียว เออแม่ ไออันนั้นอ่ะอย่างก็ เดี๋ยวก่อน ได้แต่ของแม่กะอืมมีโทรศัพท์เครื่องเดียว
อ่าฮะ อืม
เก่าอย่างก็ว่านะ
คันเนี่ย
หน้าหนาวให้แม่ทาครีมลงก็ มีน้ำมันมะกอกน้ำมันอย่างนั้น
ใช่
ทาให้มันผิวให้มันชุ่มชื่นกะมันไล่น้ำมันคือได้แบบความชุ่มชื่นนะมันแห้งนะมันยังให้ผิวแห้งนะคัน
อ๋อ ไม่งอเนี่ย
อืม
ฮะ
มันไม่งอเนี่ย
มันมีงอกะมีอยู่แก
อืม
งอเนี่ย คือหลาน
มีหยัง
อืม
ไปรับจ้างว่าเอาไปให้หลานป้าของขวัญเนี่ยนะ
ของขวัญไม่ไข่พอฮึ อย่าไปบอกว่าหมามีอย่าบอกว่าห้ามมันหมามีก็คือหมามีสักบาท ถ้าหมามีมันก็จะ
ให้นางเล็กหอ
หมามีมันแปลว่ามันหมามีไอ้บอกห้ามอู้
เออวันนั้นแล้วก็ให้มันหอฮะ กองปอใหญ่เพราะว่ามันมีกอง
มันห้ามอู้
มีกะกองน้อย
ถ้าหมามีแปลว่าหมามีสักบาทนี่เรายังมีซื้อกินซื้อใจอยู่
มี มีก็มีไม่รู้อีกติ๊กๆนะ
คุณแม่ต้องทำคุณพ่อคุณแม่ต้องทำป้ายไว้ปากซอย
นี่มันน่ะ
ชื่อว่าครัวคุณต้อย
<laughs>
ครัวครัวครัวพ่อกุกับคุณต้อยกับเอ้ยครัวพ่อกุกับแม่ต้อย พอเวลาคนไปท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาเฮ้ยมีครัวนี่หว่าเขาก็เลี้ยวเข้ามากินในบ้าน ครัวแบบอบอุ่นกินแบบ
อืม
family เมนูที่ทำก็คือแล้วแต่ฉันนะ แล้วแต่ฉันคุณก็แวะมาทานได้
มันมีร้านอาหารอยู่
นะเว้ยเดี๋ยวนี้เขาทำอย่างนี้แล้วบางคนเขาสั่งไลน์แมน ไม่ต้องมีหน้าร้านบางคนเขาขายในบ้าน ไม่ต้องมีห้องอาหาร เพราะสมัยนี้มันยุคไหนแล้ว เห็นไหมคุณว่าเขายังมีตลาดนัดหน้าบ้านเลยเห็นไหม บางคนเขาก็ทำในร้านอาหารในบ้าน โต๊ะแค่โต๊ะเดียวจำกัด บางคนก็มาพักโฮมสเตย์เนี่ย เขาเรียกว่าการหารายได้พิเศษเข้าบ้าน ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
โอ้
เขา
คือถ้าสูงไปสั่ง
บางครอบครัวเขารู้จักหารายได้พิเศษ
ไปแจกเอาของของเกิดนางเล็กนะ
เข้าใจป่ะ
จ่ายตังค์แล้ว
ถ้าจะบอกว่าไม่มีก็คือคนไม่ทำอะไร แต่ถ้าคนทำอะไรมันมีเข้าใจป่ะอย่างเช่นคุณพ่อไปหาปลาหาอะไรไปเก็บลำไยมาขายเนี่ย มันก็เป็นรายได้พิเศษอย่างหนึ่งอย่างเอวาเอาไอ้นู่นนี่มาขาย gift shop ขายอะไรเงี้ยน่ะเขาเรียกว่าการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวไม่งั้นเขาจะมีโอท็อปอ่ะไม่มีจะผลิตภัณฑ์หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลอ่ะ ใช่ไหม เข้าใจยัง เขาต้องการให้ชาวบ้านมีรายได้ ฉะนั้นเราก็ต้องหาอะไรที่เราเป็นจุดเด่นของเรา เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ถ้าบอกไม่มีก็คือคนไม่ทำอะไร คนนั่งอยู่เฉยๆมันจะไม่มีอะไร เข้าใจไหมครับ
มันแบบนี้อันนี้ไง
มันต้องหาอะไรทำอย่างนะอย่างชาวบ้านเขาสานตะกร้าขายเห็นไหมเอาฝักเอาใบบัวต่างๆที่อยู่ริมน้ำเอามาสานตะกร้า
ผลิตภัณฑ์
เห็นไหมก็มีรายได้จากของที่ไม่มีคุณค่าบางคนเอากะลา มาทำทาชะแลกทาอะไรทำเป็นหุ่นยนต์ทำเป็นกบแล้วก็ใส่ลูกตาไปทำเป็นอะไรก็ได้ขาย คนรวยๆขับรถมาเห็น <coughs> อุ้ยน่ารักดี เขาก็ซื้อ150 บาทเขาก็ซื้อ200เขาก็ซื้อ
คนรวยอะไรจะวิ่งรถมาที่บ้าน
ก็มันเป็นของที่ระลึกไงจากคุณแม่ต้อยพ่อกู้ไงทำด้วยมือ เข้าใจว่างานเขาเรียกงาน handmade อะงานทำมืออะ
มันสถานที่มันไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่เกี่ยวกับสถานที่ มันเกี่ยวว่าเราไม่หมายถึงว่ามีความคิดสร้างสรรค์ทำอะไรขาย
ปอดกันแล้วป้าบอก
เออ บางคนเขาคน